สงครามรัสเซียยูเครนกำลังเดินทางมาถึงจุดเปลี่ยนสำคัญ การโจมตีระยะไกลอาจกำหนดผลลัพธ์ได้มากกว่าแนวสนามเพราะในสงครามแนวหน้า ยูเครนจำเป็นต้องโจมตีโรงงานผลิตโดรนเยลาบูก้าให้เร็วที่สุด เพื่อตัดวงจรการผลิตโดรนของรัสเซียจากอาวุธที่มีอยู่ การลดความสามารถของรัสเซียในการโจมตีระยะไกลราคาถูกถือเป็นสิ่งสำคัญ โรงกลั่นน้ำมันและสถานที่ผลิตเพื่อการป้องกันประเทศอื่นๆ ก็จำเป็นต้องได้รับผลกระทบเช่นกัน โดรนถล่มกรุงเคียฟ สังหารผู้คนขณะหลับไหล รัสเซียเปลี่ยนกลยุทธ์ในการทำสงคราม ถอนกำลังแนวหน้าเน้นโจมตีระยะไกล
Shield.
สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับวันนี้เราก็จะมาอัปเดตสถานการณ์เหตุการณ์สงครามรัสเซียยูเครนกันต่ออีกคลิปหนึ่งท่านฟังครับสำหรับเช้าวันนี้รัสเซียกลับมาโจมตีครั้งใหญ่ ต่อยูเครนอีกครั้งหนึ่งแหละครับนับเป็นศุกร์ที่2ติดต่อกันซึ่งศุกร์ก่อนหน้านี้เกิดขึ้นเมื่อวันที่ศุกร์ที่3ตุลาคมที่ผ่านมาเนี่ยแหละครับเหตุการณ์ศุกร์วันนั้นมีการใช้โดรนซาเอ็ดและกระโดรนเจอร์บิล่าเนี่ยครับ381ลำขีปนาวุธอิสคันเดอร์ K 21 ลูกอิสคันเดอร์ M 7 ลูกนะครับ KH 5969เนี่ยครับ6ลูกไม่มีการขึ้นบินของเครื่องบินทางยุทธศาสตร์ใดๆและครั้งนี้เนี่ยนะครับมันจะเป็นศุกร์ที่2ในการโจมตีติดต่อกันและนับเป็นครั้งที่3ของเดือนตุลาคมนะครับที่มีการโจมตีขนาดใหญ่นั่นแสดงว่าตอนนี้รัสเซียเพิ่มปริมาณการโจมตีขนาดใหญ่มากขึ้นถ้าวันเสาร์หรือวันอาทิตย์ที่จะถึงต่อจากนี้ไปนี่แหละครับมันมีการโจมตีขนาดใหญ่อีกครั้งเหตุการณ์มันก็จะไปซ้ำรอยกับอาทิตย์ที่ผ่านมาที่มีการโจมตีขนาดใหญ่2ครั้งนั่นหมายความว่าความถี่ในการโจมตีมันจะเพิ่มเป็น2เท่าจากอาทิตย์ละครั้งนี่แหละครับเป็น2ครั้งเดือนหนึ่งมันก็จะประมาณ8ครั้ง ซึ่งก็จะนับเป็นการโจมตีขนาดใหญ่ต่อเนื่องกันมากกว่าปี 2024 และเหตุการณ์นี้เนี่ยครับมันกำลังจะเกิดขึ้นท่านผู้ฟังครับปี 2024 รัสเซียมีการโจมตีขนาดใหญ่โดยใช้งานในการโจมตีเฉลี่ยแล้วเดือนหนึ่งนี่แหละครับ4ครั้ง 3-4 ครั้งก็จะมีการขึ้นบินของเครื่องบินตู 95 MS ตู 160 ตู 22 M3 นี่แหละครับซึ่งก็จะมีการโจมตี พื้นที่สำคัญสำคัญแต่สำหรับปีนี้เนี่ยครับดูเหมือนมันลดลงอย่างมากในช่วงต้นปีหลังจากการเข้ารับตำแหน่งของทรัมป์นี่แหละครับที่มีการพยายามพูดคุยเจรจาในเรื่องของการยุติสงครามกับปูตินตั้งแต่ต้นปีเป็นต้นมาปริมาณการโจมตีของรัสเซียมันจึงลดลงอย่างมากจนมาถึงช่วงกลางปีวันที่1มิถุนายนนี่แหละครับปฏิบัติการสไปเดอร์เว็บที่มันไปทำลายเครื่องบินทางยุทธศาสตร์โดยเฉพาะตู 95 นี่แหละครับมันถูกทำลายไป1ใน3มันก็ทำให้ การโจมตีขนาดใหญ่ของรัสเซียมันลดลงอย่างมากเฉลี่ยมันเกิดขึ้นเพียงเดือนละครั้ง ถึงไม่ถึง2ครั้งนะครับเดือนหนึ่งเดือนละครั้งเท่านั้นเองนั่นหมายความว่ารัสเซียประสบปัญหาในเรื่องของเครื่องบินนี่แหละครับที่มันถูกทำลายเพราะนั้นสถานการณ์หลังเดือนมิถุนายนการโจมตีมันจึงลดลงอย่างมากแต่ขณะเดียวกันปริมาณการผลิตโดรนของรัสเซียที่เพิ่มมากขึ้นรวมถึงระยะเวลากว่า 3-4 เดือนที่ผ่านมารัสเซียก็มีการซ่อมแซมซ่อมบำรุงอุปกรณ์โดยเฉพาะเครื่องบินทางยุทธศาสตร์ต่างๆนี่แหละครับเครื่องบินที่ไม่ได้ใช้งานนี่แหละครับตอนนี้ก็เลยต้องมีการเข็นออกมาซ่อมบำรุงปรับปรุงและนำมาใช้งานดูเหมือนว่าสถานการณ์ผ่านไปจนถึงเดือนตุลาคมนี่แหละครับ 3-4 เดือนที่ผ่านมาทำให้รัสเซียมีความพร้อมในการโจมตีมากขึ้นเพราะฉะนั้นปริมาณการโจมตีในเดือนตุลาคมนี่แหละครับมันจึงมากมายเป็นประวัติการณ์ซึ่งการโจมตีขนาดใหญ่เดือน กันยายนก่อนหน้านี้ปริมาณการโจมตีมันก็เฉลี่ยอยู่อาทิตย์ละครั้งนะครับเดือนก่อนมีการโจมตี3ครั้งแต่เดือนตุลาคมดูเหมือนว่าแนวโน้มการโจมตีมันจะมากขึ้นรัสเซียเน้นการโจมตีโครงสร้างพลังงานนะครับสร้างความเดือดร้อนให้กับประชาชนมากขึ้นเพื่อทำให้สถานการณ์ที่ต้องเผชิญกับฤดูหนาวนี่แหละครับมันอยู่ในภาวะทุกข์ยากอีกครั้งหลังจากปี 2024 นี่แหละครับประชาชนชาวยูเครนต้องประสบพบเจอกับความยากลำบากในการใช้ชีวิตในฤดูหนาวมาแล้วครั้งหนึ่งซึ่งปี 2024 นี่แหละครับรัสเซียก็เน้นการโจมตีโครงสร้างพลังงานและปีนี้ก็จะอีกปีหนึ่งที่รัสเซียจะเน้นโจมตีโครงสร้างพลังงานมากขึ้นเช่นกันท่านผู้ชมครับในช่วงเวลา 10 วันของเดือนตุลาคมนี่แหละครับรัสเซียมีการโจมตีขนาดใหญ่มาแล้วถึง3ครั้งครั้งนี้เนี่ยนะครับเป็นครั้งที่3ซึ่งในระยะเวลาเพียง10วันนั้นซึ่งถือว่ารัสเซียนั้นเพิ่มปริมาณการโจมตีขนาดใหญ่อย่างมากโดยเฉพาะกำลังการผลิตโดรนซาเอ็ดนี่แหละครับมีกำลังการผลิตที่ประมาณวันหนึ่งเกือบ200ลำถ้าเผื่อนำมาใช้โจมตีทุกวันทุกวันวันละ50กว่าลำนี่แหละครับ รัสเซียก็จะมีสต็อกอยู่ในมือเดือนอาทิตย์หนึ่งนี่แหละครับก็สามารถโจมตีขนาดใหญ่ได้2ครั้งด้วยปริมาณ 500-600 ลำขึ้นไปต่อการโจมตีแต่ละครั้งเพราะว่ามันมีกำลังการผลิตโดรนที่มันสามารถทำได้นี่แหละครับและตอนนี้โรงงานผลิตโดรนที่เยลาบูก้านี่แหละครับมันก็กลายเป็นเป้าหมายสำคัญเหมือนกันในการที่ยูเครนจะไปตัดวงจรการโจมตีแต่ดูเหมือนว่าศักยภาพของโดรนพิสัยไกลของยูเครนก่อนหน้านี้ยังไม่มีความสามารถทำความเสียหายได้เพราะว่าโดรนที่บินไปมันก็พกระเบิดประมาณ 10-20 กิโลกรัมเพราะนั้นความเสียหายมันจึงไม่มากสถานการณ์ปัจจุบันหลังจากที่มีทั้ง ขีปนาวุธเนปจูนที่พัฒนารัศมีทำการ1,000 กิโลเมตรนะครับขีปนาวุธฟลามิงโก้รัศมีทำการ 3,000 กิโลเมตรรวมถึงถ้าเผื่ออเมริกาส่งโทมาฮอคมาให้นี่เลยครับโรงงานผลิตโดรนที่เยลาบูกาที่ตาตาสถานนี่แหละครับมันจะกลายเป็นเป้าหมายอันดับแรกๆนะครับที่ยูเครนจะไปโจมตีขณะเดียวกันรัสเซียก็เน้นโจมตีในเรื่องของโรงงานโดรนของยูเครนเหมือนกันเพราะว่าโดรนของยูเครนตอนนี้มันกำลังสร้างความเสียหายให้กับรัสเซียมากเหมือนกันท่านผู้ชมครับก่อนหน้านี้มันมีรายงานนะครับว่ารัสเซียเตรียมการโจมตีขนาดใหญ่ต่อยูเครนอีกระลอกหนึ่งโดยขีปนาวุธและโดรนพร้อมๆกันนี่แหละครับและตอนนี้ดูเหมือนว่ามันรอคำสั่งแค่นั้นเองแต่ดูเหมือนว่าตอนนี้เหตุการณ์นั้นมันเกิดขึ้นแล้วแหละครับมันมีรายงานนะครับว่ากองทัพรัสเซียเตรียมปฏิบัติการโจมตีทางอากาศครั้งใหญ่แบบผสมผสานนั่นก็คือมีการใช้ทั้งขีปนาวุธและโดรนรวมถึงเครื่องบินต่างๆถ้าเผื่อมีการติดตั้งเสร็จทั้ง7ลำรวมกับ2ลำที่ติดตั้งเสร็จแล้วนี่นะครับมันจะทำให้รัสเซียสามารถใช้ทั้งตู 95 ตู 160 โจมตีพร้อมกันได้ถึง9ลำถ้าเผื่อรัสเซียจะโจมตีขณะเดียวกันในเรื่องของรายงานการผลิตการสะสมโดรนนี่แหละครับทั้งโดรนเจอรานโดรนซาเอ็ดนี่แหละครับตอนนี้มันก็กำลังดำเนินการไปถึงจุดปล่อยเพื่อสะสมปริมาณการโจมตีอย่างหนักแม้ว่าความเร็วในการจัดเตรียมสำหรับสัปดาห์นี้มันอาจจะล่าช้าลงเล็กน้อยแต่โดยภาพรวมด้วยนะครับทุกสัญญาณมันชี้ชัดว่ารัสเซียกำลังเข้าสู่การปฏิบัติการโจมตีเชิงยุทธศาสตร์รอบใหม่ประจำสัปดาห์นี้ที่จะครอบคลุมทั้งคลื่นของขีปนาวุธและก็ฝูงโดรนในเวลาเดียวกันและมันกำลังเกิดขึ้นจริงในเวลานี้ สถานการณ์ปัจจุบันในกรุงเคียฟณเวลาปัจจุบันนี่เลยครับตามเวลาประเทศไทยตอนนี้ครึ่งหนึ่งของกรุงเคียฟดูเหมือนว่าตอนนี้กระแสไฟฟ้าไม่มีใช้งานแล้วนะครับไฟดับเพราะว่ามันถูกโจมตีผู้คนหลายล้านคนตอนนี้กำลังประสบภาวะการขาดแคลนไฟฟ้าความร้อนและรวมถึงน้ำนี่แหละครับอันเนื่องมาจากว่าโดรนของรัสเซียมันโจมตีโครงสร้างพื้นฐานอย่างหนักรัสเซียกำลังสังหารพลเรือนที่กำลังนอนหลับไหลในกรุงเคียฟถึงในบ้านขณะที่ชาวยุโรปนี่แหละครับกำลังเพลิดเพลินกับการดูการสังหารหมู่ผ่านสังคมโซเชียลรวมถึงรายการทีวีท่านผู้ชมครับสำหรับความเสียหายที่เกิดขึ้นตอนนี้ยังไม่มีรายงานนะครับว่ามีเฉพาะคลิปวิดีโอที่เผยแพร่กันในเรื่องของ เหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นสดๆร้อนๆมีเหตุเพลิงไหม้มีการช่วยเหลือกันนะครับของหน่วยกู้ภัยนี่แหละครับซึ่งตอนนี้มันกำลังดำเนินการอยู่ยังไม่สามารถสำรวจความเสียหายได้รวมถึงการใช้ขีปนาวุธนี่แหละครับยังไม่สามารถยืนยันได้แต่ที่เห็นนี่แหละครับมันมีการใช้ขีปนาวุธอย่างแน่นอนเพราะว่าคลิปที่เรานำเสนอนี่แหละครับเราก็จะเห็นลูกไฟลูกระเบิดการโจมตีเพราะฉะนั้นความเสียหายมันอาจจะต้องรออีกสัก 2-3 ชั่วโมงนี่แหละครับความเสียหายมันถึงจะรวบรวมได้ว่ามีการใช้โดรนกี่ลำขีปนาวุธกี่ลำนะครับขีปนาวุธชนิดใดบ้างในการโจมตีแต่ที่แน่ๆนี่นะครับไม่ปรากฏการขึ้นบินของเครื่องบินทางยุทธศาสตร์นั่นหมายความว่าการโจมตีครั้งนี้อาจจะมีเฉพาะโดรนและก็ขีปนาวุธอาจจะเป็นขีปนาวุธล่อน KN-23 23 ขีปนาวุธ KM 23 อิสคันเดอร์ M นะครับรวมถึงอิสคันเดอร์ K ในการโจมตี อาจจะยังไม่มีการใช้เครื่องบินทางยุทธศาสตร์ในการโจมตี ซึ่งรายละเอียดนี่แหละครับเราก็จะทำรายงานนำเสนอในคลิปต่อไป และตอนนี้ดูเหมือนว่าเมืองที่ได้รับผลกระทบนอกจากกรุงเคียฟนี่แหละครับมันก็จะมีเมืองคาคีฟเมืองดานิโปรนะครับซาโปริเซียดูเหมือนว่าไฟฟ้ามันก็เริ่มดับเป็นบริเวณกว้างเหมือนกัน หลังจากที่โดรนของรัสเซียมันกำลังถล่มโจมตีในพื้นที่ต่างๆของยูเครนอย่างหนัก ท่านผู้ชมครับสงครามในยูเครนปัจจุบันนั้นดูเหมือนว่ามันกำลังเข้าสู่ช่วงการทำสงครามแบบใหม่เลยแหละครับความเคลื่อนไหวแนวหน้าอาจจะมีความสำคัญต่ออนาคตสงครามน้อยลงแต่การโจมตีระยะไกลที่กำลังดำเนินการอยู่นี่แหละครับมันจะมีมากขึ้นดูเหมือนว่าต่างฝ่ายต่างแข่งขันกันเพื่อบีบให้อีกฝ่ายนี่นะครับยอมแพ้ในการทำสงครามรัสเซียเริ่มใช้วิธีการนี้มานานแล้วนะครับแต่ในที่สุดยูเครนตอนนี้ก็ไล่ตามทันในเรื่องของการโจมตีโครงสร้างพื้นฐานโดยเฉพาะในเรื่องของการใช้โดรนพิสัยไกลโจมตีในช่วง2เดือนที่ผ่านมาเน้นหนักก็คือโครงการน้ำมันคลังน้ำมันนี่แหละครับดูเหมือนตอนนี้ทั้งรัสเซียอย่าง นี่แหละครับที่ผู้นำรัสเซียทำทุกวิถีทางเพื่อทำลายการผลิตโดรนและก็ขีปนาวุธของยูเครนซึ่งพลเอกเกราซิมอฟกล่าวอย่างเปิดเผยตอนนี้นะครับว่าเรื่องนี้นี่นะครับเป็นเรื่องสำคัญที่รัสเซียเน้นการโจมตีโรงงานผลิตโดรนของยูเครนเหมือนกันขณะเดียวกันมันกลายเป็นเป้าหมายสูงสุดในปัจจุบันการผลิตโดรนและขีปนาวุธของยูเครนถือว่าเป็นไพ่ที่แข็งแกร่งที่สุดในการเร่งให้ทำสงครามมันยุติลงในปัจจุบันยูเครนจำเป็นต้องโจมตีโรงงานผลิตโดรนเยลาบูก้าให้ไวที่สุดเพื่อตัดวงจรการผลิตโดรนของรัสเซียที่มีอยู่นะครับและการลดความสามารถของรัสเซียในการโจมตีระยะไกลราคาถูกซึ่งถือเป็นสิ่งที่รัสเซียนำมาใช้งานอย่างมากในปัจจุบันโรงกลั่นน้ำมันคลังน้ำมันและสถานที่เพื่อยุทธศาสตร์ต่างๆก็จำเป็นต้องโจมตีอีกเช่นกันซึ่งทิศทางของยูเครนตอนนี้นี่นะครับมันมาถูกทิศถูกทางเลยครับแต่มันก็ยังไม่สามารถตัดวงจรการโจมตีของรัสเซียได้สงครามมันกำลังเดินทางมาถึงจุดเปลี่ยนอีกครั้งหนึ่งสงครามในแนวหน้าตอนนี้เราแทบจะไม่เห็นความเคลื่อนไหวเพราะว่ารัสเซียถาโถมกำลังอย่างหนักในช่วงสงครามฤดูร้อนแต่ก็สูญเสียอย่างหนักเหมือนกันรัสเซียเปลี่ยนกลยุทธ์มาโจมตีทางระยะไกลมากขึ้นยูเครนก็เน้นโจมตีระยะไกลมากขึ้นจากการผลิตโดรนที่ได้มากมายเป็นประวัติการณ์โดรนใหม่ๆที่มีการผลิตออกมามันก็มีระยะในการโจมตีไกลมากขึ้นมีหัวระเบิดรุนแรงมากขึ้นสถานการณ์ตอนนี้สงครามระยะไกลมันเป็นสิ่งที่ทั้งสองฝ่ายนี่แหละครับใช้งานในการประหัตประหารกันโจมตีกันเพื่อทำให้อีกฝ่ายหนึ่งนั้นยอมศิโรราบยอมแพ้ในสงครามการโจมตีจากระยะไกล รวมเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยการกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยนะครับ